กินชาอีกละ
ตอน อะไร
ทำไม
ช่วงเนี้ย
มีอะไรอีกอะมีทุกวันเลยอะ
มีเรื่องจะบอกมีเรื่องจะเมาเจ๊เพิ่งไปดูดวงมา
อีกแล้ว อ่ะคุณผู้ชมคะ
ใครที่แบบว่าเป็นสายดวงสายมูเตลูนะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับสีถูกโฉลกเกี่ยวกับกระเป๋า
อุ้ยตายแล้ว
บอกเลยว่าเราไปลงนะมาแล้ว
อ๋อตกใจนึกว่าจะเล่าเรื่องผีนี่ตัวเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย <laughs> กลัวกลัวเป็นคนกลัว
ไม่ จริงๆเรื่องดวงกับผู้หญิงมันเป็นของคู่กัน
เคยไปดูดวงมา
เออ
ไปดูมาอันเนี้ยเราไม่ได้ไม่ได้อะไรนะแต่เราไปดูบางทีเรา
ใช้ วิจารณญาณ
วิจารณวิจารณญาณในการรับชมคือไปดูมาสามที่
จ้ะ อืม
ไม่ตรงกันสักที่เลย
ทำไมอ่ะ
ที่แรกที่แรกบอกว่าเฮ้ยขยันนะทำงานนะเดี๋ยวจะรวย
เออ
ที่สองบอกว่าเฮ้ยเราเคยผ่านการรวยมาแล้ว
เออ
ที่สุดท้ายจะรวยก่อนตาย
เดี๋ยวที่ผ่านการรวยมาแล้วคืออะไร
คืองงมากก็คือแบบเฮ้ย
<laughs> คือตอนนี้คืออะไรวะ <laughs> คือเราสามารถรวยได้อีก
เฮ้ยเราเคยรวยมาแล้วนั่นคือสุดแล้วใช่ไหม อ๋อทีนี้ก็เลยแบบ เฮ้ย เราจะเชื่อหรือว่าอะไรยังไงดีแต่เราก็พยายามแบบ
เออ
ดูอ่ะบางทีเราไปดูไปดูอะเนาะเราก็แบบ
เออ
ทำแบบไม่รู้เรื่องอ่ะไม่บอกไม่บอกคุณหมอให้คุณหมอทายเฮ้ยแต่ก็มีบ้างนะที่ตรง
เออ เออ ที่ตรงเนาะ
แต่บางทีเขาอาจจะดูลักษณะเราว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ป่ะ
<laughs> เขาดู
มันเดินมาแบบเฮ้ยคุณโรคเยอะนะอ้าวไม่แปลกถูกไหม
แต่จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าเรื่องดวงกับผู้หญิงอะมันเป็นของคู่กันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบว่า
อืม
หมอดูทักหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีสติในการคิดนิดนึงไม่ใช่แบบอุ้ยเนี่ยคุณดวงตกนะคุณต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่รูปแบบรายการเราเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนละ
คือเป็นโฮโลแล้วป่ะ
สายมู <laughs> ไม่มันก็ต้องคู่กันเพราะว่าอย่างการเราซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเนี้ยจะซื้อรถใช่ไหมก็ต้องไปดูฤกษ์ดูยามว่าเออจะออกรถวันไหนจะต้องสีอะไรถูกโฉลกหรือจะต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นของคู่กัน
อ่า อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งเราจะพูดเราเนี่ยค่อนข้างจะไปในทางแบรนด์เนมถูกปะเดี๋ยวเราจะมาพูดว่าเฮ้ยที่เขาชอบเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์กันที่ชอบเลือกกระเป๋าให้เหมาะกับวันเกิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาพูดกันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ก็อย่างเราเนี่ยเรากึ่งๆอ่ะเราก็แบบเออใช้เพื่อความสบายใจอ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเหมือนวันจันทร์เนี่ยเขาบอกให้ใช้กระเป๋าตังค์สีดำ
ถูกต้อง อืม อืม อ่า อ่า อ่าใช่
แล้วแล้วก็ปิดรอบซิปหมดเลย
ต้องเป็นซิปใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคนวันบางเห็นก็บอกว่าวันจันทร์บางครั้งเราเหมือนกับกระเป๋าฉีกง่ายใช้จ่ายไม่ระวังก็เลยเอากระเป๋าซิปมาอันนี้เราก็พยายามเวลาเลือกกระเป๋าเราก็จะเลือกแบบให้มันเป็นซิปอะไรประมาณนั้นแต่ก็
อื ม อืม อื ม
ก็บางทีก็มันก็แล้วแต่ตัวเราอะเนาะ
บางทีเขาก็บอกอย่างอย่างที่แพนบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ต้องเป็นกระเป๋าที่เป็นซิปอะไรถ้าเกิดชอบกระเป๋าที่เป็นแบบทรงแบบ
อืม อ่ามีสี
กระเป๋าถือขึ้นมาทำไงอ่ะ
ก็คือบางทีใจเราอะเนาะพอเวลาเราจะเลือกกระเป๋าอะพอเรากำหนดมาแล้วว่ามันเป็นแบบนี้มันเหมือนมันเหมือนเราคุณผู้ชมขาคือเราเลือกมาแล้วเราก็จะคิดไปแบบนั้นเลยว่าอ่ะในเมื่อจะให้ใช้ซิปอ่ะฉันก็เลือกสีเลือกสีที่เราชอบสมมติมีสีดำสีฟ้าสีเหลืองอ่ะสีอะไรล่ะที่เหมาะกับเราเหมือนแพนเกิดวันจันทร์แพนก็อาจจะสีเหลืองอ่าด้วยความแต่กระเป๋าบางทีอยู่ในสีเหลืองก็ไม่สวยอีกอ่ะเราก็ค่อยๆเลือกว่าอันไหนเหมาะที่สุดอันนี้แล้วแต่
อืม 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 แต่คนหนึ่งเนี่ยของแพรมีกระเป๋าตังค์กี่ใบ
กระเป๋าตังค์ที่ปกติเนี่ยจะเป็นคนใช้กระเป๋าตังค์ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่โยนโยนโยนเพราะจ่ายเร็วซื้อของนู่นนี่นั่นเร็วแต่ก็คือจะใช้บ้างเพราะว่าเรามีบัตรอ่ะ
อืม อืม อ๋ อ อ่าอ่าใช่
ก็พอใช้กระเป๋าตังค์มันก็จะดูง่ายขึ้นก็พยายามไม่ค่อยเปลี่ยนบ่อยยกเว้นแต่ว่ามันขาดหรือว่ามันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่เหมาะกับการใช้งานเรามันไม่พอแล้ว
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าเงินใส่ไม่พอนะใบแจ้งหนี้ใส่ไม่พอแล้วทีนี้เราก็เลยแบบเออ
เออ
หายังไงให้ใบมันพอเพราะกว่าจะสิ้นเดือนถูกไหม
เออ เออใช่
เออ
เราต้องใส่เยอะใส่บินบินค่าใช้จ่ายนะแต่ของเจ๊อะคือมันก็แล้วแต่โอกาสอย่างถ้าวันนี้เราใช้กระเป๋าใบใหญ่เราก็อาจจะมีใบเล็กหรือใบยาวได้แต่ถ้าวันไหนเราใส่เป็นแบบใบแบบเล็กๆกระทัดรัดเราจะใส่แค่การ์ด
เออใช่ อ่า อืม
เป็นแบบกระเป๋าการ์ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลือกเอาตามความเหมาะสม
เหมาะสมบางทีกระเป๋าใบใหญ่เราชอบเหมือนแพรเนี่ยชอบแบบใส่ของเยอะบางทีเราไปเดินตลาดบางกะปิอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเนาะ
อืม ไปดูของเซลล์เหรอ
ใช้ไม่ได้นี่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 
อะไร
คุยไปก่อนเดี๋ยวพี่เอา
เพิ่งได้มาใหม่เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูยืมเข้ามาอีกแล้วยืมทั้งวันอะชีวิต
อุ๊ยตายแล้ว ขี้อวดมากค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะผู้หญิงคนนี้นะคะอวดตลอดเวลางงมากแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อวดได้ยืมเขามาให้โชว์
อ่ะเร็วๆเขาหลอกว้าวตายแล้วรุ่นนี้อยากได้
อยากได้อีกแล้วนี่นี่นี่
ดีมากเซเลบถือแบบสนั่นหวั่นไหว
นี่วันนี้เศษเล็บจะถือให้ดูนะคะ
อุ้ยตายแล้วเลิศด้าอันนี้อะไรอ่ะ
Book tote
Book tote ทำไมเป็น book tote อ่ะ
คำว่า tote คำว่า tote แปลว่าอะไร คุณอ่าไม่ใช่คุณลิลลี่ภาษาไทยเนาะอ่าคุณภาษาอังกฤษคุณคุณสมศรีอ่ะคุณสมศรี
เออ เออ tote มีหลายคำ
tote คืออะไร tote คือกระเป๋าทรงเปิดทรงเปิดเหมือนแบบอ่าเปิดง่ายใช้ง่าย
ทรงอ่า โทสขนมเหรอ
tote
ขนมปัง
tote ขนมเออไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ toast อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอันเนี้ยเหมือนเป็นกระเป๋าตอบโจทย์แพนมากเพราะว่าแพนชอบเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
นี่ไม่ต้องไม่ต้องดูใกล้ๆดูไกลๆก็เห็นเห็นไหม
ใส่บ้านได้เป็นหลังเนอะอุ้ยเธอเป็นสโหนน้อยเรือนงามไงเธอต้องมีบ้านพกไปด้วยเธอก็ต้องเอาบ้านเรือนไทยใส่เข้าไปในนี้
ใส่ได้ลงไปนอน เจลง ลงไปนอนได้เออแต่นี่เพิ่งสังเกตให้เห็นไหมยืมเข้ามาจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็
<laughs> เดี๋ยวเขารู้
ไม่ใช่ คือบางทีเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเริ่มเริ่มไม่ชอบแล้วอะไม่ชอบนิดนึงแต่สวยคือไม่มีอะไรให้ใส่เลย
ทำไมอ่ะ เออ ไม่จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้คือแบบเทรนด์นี้มานะ
อ่ะแต่มันไม่มีช่องอะ
เออใช่ใช่
อ่ะมันไม่มีช่องคุณผู้ชมแล้วถ้าของบางอย่างที่เราต้องถนอมอะ
เออจริง
มันก็ไปตีกันในนี้ดีเป็นจับฉ่ายเลยอะ
เออ
อ่ะอันนี้ก็คือนิดนึงว่า ควรไหมแต่ถ้าไปตลาดบางกะปิอ่ะหมูไก่ปลาใส่รวมกันได้
เธอรวยมากเลยนะเธอเอาใบนี้ไปใส่หมูหมากาไก่อะ
เอาเหรอเป็นคนที่ใช้งานได้ทุกอย่าง
ไม่แล้วอย่างนี้ดูแลรักษายังไงมันเป็นผ้าไม่ใช่เหรอ
แคนวาสดูแลสักษานิดนึงคุณผู้ชมแคนวาสเห็นปะมันเป็นผ้าก็คือผ้า
อ๋อแคนวาสเหรอ อ๋อผ้า
ไม่ใช่หนังอันนี้เขาคุณเพื่อนเขาน่ารักนิดนึงคือเขาผูกผ้าผ้าทวายลี่อ่ะเขาเราเรียกผ้าทวายลี่อ่ะมันก็คือเหมือนคล้ายๆของแอร์เมสคือผ้าทวายลี่ก็คือผูกให้สวยๆผูกไว้เพื่อหนึ่งละสวยนะคะสองก็คือกันกระเป๋าเลอะเออกันกันหูเลอะเพราะว่าให้มันเลอะที่ผ้าแทน
กันรอย อืม อือหือ อืม อืม มีผล
อ่ะเห็นไหมเขาผูกเนี่ยวิธีผูกก็มีนะเดี๋ยววันไหนแพนเป็นนี่ก็ผูกไม่เกเออผูกไงให้มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เคยผูกอยู่นะ แบบเนี้ย
เออ นี่ก็ผูกนะผูกเสร็จก็เป็นปม
คือเขาไม่ได้ขายมาพร้อมกันใช่ไหมเขาแยกมาใช่ไหม
ไม่ผอมไม่ผอมเขาแยกอันนี้ก็คือเป็นเป็น เป็นเหมือนกับต้องซื้อแยกแต่บางแบรนด์เขาก็แถมมา
อืม อ
อืมประมาณนั้นอ่ะอันนี้อยากจะบอกว่าเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่ตอบโจทย์เราแต่ราคาอย่างบอกแบรนด์
ื ม อืม
Christian Dior
เดี๋ยว
ก็อย่างที่เคยพูดไปคลิปก่อนคือราคาเขาก็
เท่าไหร่ใบนี้
นิดนึงก็แพงอยู่อ่ะเกือบแล้วเกือบ
ฟาดไปเท่าไหร่ ฮะ
เกือบแล้วเกือบหมดตัว
เกือบ เกือบเกือบขายแล้วกู
เกือบ เกือบแล้วไม่ไม่นี่นี่ยืมเขามาจริงๆคือเคยเห็นเพื่อนใช้แล้วบอกเฮ้ย
เฮ้ยแต่มันสวย
เราอยากเอามาให้คุณผู้ชมดูขอยืมหน่อยได้ไหมจะรักษาอย่างดีอย่างงามเลยอะไรเงี้ยคุณเพื่อนก็เลยดีใจ
เออ เออ อันนี้เขามีลายไหมเขามีชื่อลายไหม
เขามีหลายลายอันนี้เป็นลายแบบลายนี้คือลาย
อ๋อ
signature นะคะแต่ว่า signature จะมีหลายหลายสีสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็ตอนนี้เขาออกมาเยอะมากออกมาแบบด้วยความที่อะไรก็ตามที่แบรนด์เขามีการกระแสตอบรับที่ดีเขาก็จะผลิตรุ่นเดียวกันแต่เปลี่ยนสี
อืม อ
เปลี่ยนทรงให้มีเล็กแล้วมีเล็กมีนิดๆด้วยนะอ่า
ื ม อืม
บอกแล้วว่าแบรนด์เขาถ้ากระแสตอบรับดีเขาผลิต
โอ้เจอยากรู้ว่าคืออ่ะอันนี้ถามแบบง่อยๆเลยนะ
ว่า อ่าไหนง่อยให้ดูก่อนอ่าโอเคต่อ
คือ <laughs> คือถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเราจะดูได้ยังไงว่าจริงปลอมแท้เราดูได้ไหมอะมันมี Christian Dior มันดูยังไงอะบอกได้ไหม
อุ้ย จริงมันก็บอกเป็นประสบการณ์อะเนาะแต่ละคนก็
อากระซิบมา อ๋อโอเค
เออเข้าใจปะ
เออเออ
อ่านี่นี่มีคลิปบอกกระเป๋าแท้กระเป๋าปลอม
เออติดตาม <laughs> อ๋อจริงเหรอทำไมอ่ะ
อ่าให้ดูตอนฝนต กให้ดูตอนฝนตกนี่บอกเลยใช่ให้ดูตอนฝนตกถ้าฝนตกแล้วถือกระเป๋า
เออ แบบไม่แคร์
อ่าไม่แคร์ปิดอ่าปลอม
<laughs> แต่ว่าตรงนั้น
แต่ถ้า
โอบอุ้มยิ่งกว่าลูกในไส้
ของแท้ ใช่
จริงแน่นอน
ดูแค่นี้คุณผู้ชมคือพฤติกรรมอันนี้พูดเล่นนะ
เออ เอาสังเกตง่ายๆนี่เป็นทริคง่ายๆที่แบบว่าไว้ดูว่าใครโป๊ะไม่โป๊ะใครใช้ของจริงของปลอม
อ่ะอันนี้เราเราเราแซวๆกันแต่ว่ามันก็เนาะบางทีเนาะดูได้
มันก็เป็นมุกตลกๆนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้เยอะ
อืม
ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ของเยอะๆอย่างเราก็คือของเยอะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าสนอกสนใจอยากจะได้รุ่นนี้ไปครอบครองก็ไปหาดูกันเอานะคะเราสองคนไม่ได้ขายนะเราแค่มาแนะนำเฉยๆว่ามันเป็นรุ่นที่เราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมันมาแรงเราก็จะหยิบกระเป๋าที่เป็นกระแสเนี่ยออกมาให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันแต่ถ้าเกิดใครอยากดูรุ่นไหนอย่างที่เราบอกไปเนอะว่าเราเป็นตัวแทนแห่งดวงจันทร์
อืม อืม อ๋อ เราไม่ใช่ fashionista แต่ว่าเราก็เอาความชอบของแต่ละคนมาบอกอะไรเงี้ยไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อเราก็ได้จริงๆแล้ว
อ่ะจริง
เราก็ไม่ได้น่าเชื่อนะเอาจริงๆ
เออ ดู
โอ้
ดูหน้าเราสองคนก็คือปลอมอยู่แล้วนะคะไม่ต้อง
ไม่ไม่ฉันน่าจริงมีวันนั้นขออีกนิดนึงคุณผู้ชมวันนั้นเดินไปเจอเพื่อน
เออ
เพื่อนถามว่าเฮ้ยแกแกทำศัลยกรรมมาป้าเราบอกโอ้ไม่ฉันไม่เคยโอ้
เออเสียงแข็ง
กระซิบเบาๆไปทำเถอะ เจ้
<laughs>
ครูล่ะ
มีหมอเดี๋ยวพาไป
คุณผู้ชมเสียใจมากบอกเลยว่า
เอออ่ะนะคะเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็อยู่ที่ความพอใจนะถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบนี้คุณจะซื้อแล้วคุณไหวคุณก็ซื้อไปนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะดูเราเป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยก็แวะเข้ามาได้ในช่องของคุณ WANWAN นั่งนอนสวย
อืม
Channel นั่นเองเพราะว่าเขาจะมีเรื่องราวของเทรนด์การแต่งตัวหรือว่า trick ในการเลือกซื้อนะคะการดูของดูยังไงนะคะก็ต้องมาติดตามอย่างที่บอกเวลาดูของจริงให้ดูตอนฝนตกแล้วถ้าฝนไม่ตกล่ะ
อ่า ถ้าฝนไม่ตก โอ้อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอะถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องไหนนะคะ
อีกเรื่องหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่น เกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์ว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นผู้หญิงร่างบางแบบน้องแพรเนี่ยจะต้องแต่งตัวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำด้วยกับการแต่งตัวให้เข้ากับ รูปร่างหน้าตาและก็เข้ากับกระเป๋านะคะวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วโนเสียดายจังเลย
กระเป๋าด้วย
ก็อย่าลืมฝากด้วยนะคะ กับรายการวันวันนั่งนอนสวย Channel นะคะ ก็จะมาเจอเจอกับทุกท่านแบบนี้แหละในช่อง YouTube ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ถือว่าช่วยเหลือตัวผู้หญิงตัวเล็กๆสองคน
อืม โอเคละเอาละเขินละเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะ <laughs> เริ่มเบื่อ
โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ไม่มีขนมมาฝากเลยอ่ะ